ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่ในแอปหาเงินเข้า TrueMoney Wallet มาใหม่นะฮะสำหรับแอป CashBird นะฮะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะแอปนี้ก็จะเป็นการหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับเพิ่งมีการอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยแหละนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นมาก่อนก็ลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่ๆรับฟรีเงินนะจำนวน 4 บาทนะครับเข้า TrueMoney Wallet เดี๋ยวผมรับกันดีกว่านะครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นการหาคะแนนเกี่ยวกับการดูวิดีโอนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการหาคะแนนของเรานะตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่4บาท97 สตางค์เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลองหาคะแนนดูกันว่าเราจะสามารถหาคะแนนได้เท่าไหร่กันนะครับสำหรับการหาคะแนนนะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกที่บ้านนะครับนี่คำว่าบ้านตรงนี้นะสังเกตนะครับ ถ้าเราดูวิดีโอครบนะครับเราก็จะได้รับเหรียญนะครับสังเกตด้านขวามือบนสุดนะครับมาลองดูนะว่าเราจะได้รับกี่คะแนน441 คะแนนแบบนี้นะครับเพียงแค่เปิดทิ้งไว้ทุกคนก็สามารถหาเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แล้วอ่ะ มาลองดูนะว่าจะได้กี่เหรียญ จะได้อีกไหมเนี่ย นี่เห็นไหมสังเกตนะครับเหรียญของเราก็จะเพิ่มขึ้นทยอยขึ้นแบบนี้นะครับผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องเลื่อนอะไรนะ แค่เปิดทิ้งไว้นะทุกคน ถือว่าเล่นง่ายเฮ้ยตัวนี้มีคูณด้วยเดี๋ยวมีคูณด้วยนะมาลองดูนะว่าจะมีคูณเท่าไหร่เอามาลองดูนะ เอาคูณ3เฉยอะ ก็ได้รับคูณ3นะเฮ้ยเล่นง่ายว่ะทุกคน มาลองดูนะว่าจะมีคะแนนแบบไหนกันบ้าง448 คะแนนนะครับโอ้โห ถือว่าเล่นง่ายนะทุกคนเฮ้ยมีคลิปตลกให้เราดูด้วยอ่ะ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเลื่อนไปเรื่อยๆได้เลยนะ โอ้โห444 คะแนนแล้ว เฮ้ยมันต้องดูวิดีโอหรือเปล่าเนี่ย สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่500ไม่เอาดีกว่าไม่เอา รับแค่100ก็พอมาดูนะจะมีกระเป๋าเกมที่เราน่าเล่นไหมมีไหมเนี่ย นี่เฮ้ยมีกองทุนด้วยว่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูนะ มีกองทุนให้เราเล่นด้วยถือว่าเล่นง่ายใช้ได้เลยแหละ มีการหมุนไหม เฮ้ยมีการหมุนด้วยว่ะ ไม่มีนะ เลื่อนลงมาด้านล่างซิมีอะไรอีกไหม ตัวนี้ก็จะเป็นการสุ่มสปิน โอ้โห ได้รับตั้ง 10,000 ดอลลาร์ 1,000 ดอลลาร์ ทุกคนน่าจะเป็นการโกหกนั่นแหละนะ ค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ สังเกตแค่ด้านขวามือบนสุดแค่นั้นแหละทุกคน คะแนนของเรา มาลองดูนะครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอไปสักพักนะครับ ก็น่าจะได้เยอะแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ได้รับกันดีกว่า เฮ้ย ได้เยอะนะทุกคน หาคะแนนง่ายมากๆอ่ะทุกคน ตอนนี้เราได้รับเรียบร้อยอยู่ที่5บาท61สตางค์ คะแนนก็ถือว่าขึ้นง่ายใช้ได้เลยแหละ พวกนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากรับเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นการทำภารกิจงานสำคัญ น่าจะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเล่นดูได้นะ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเชิญนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเชิญกันดีกว่านะครับ สำหรับการเชิญนะ เราก็จะได้รับอยู่ที่ 10,000 เหรียญ มีการสุ่มแล้วก็มีรางวัลเข้าร่วมด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูมีรางวัลเข้าร่วมไหม ถ้าเราชนะนะ เราก็จะได้เยอะอยู่นะ แต่ตรงนี้นะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับที่ 30 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอันดับมีอันดับให้เราดูไหม นี่อันดับอยู่ตรงนี้นะ มีการเชิญนะ แล้วก็มีอันดับให้เราดูด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันนะว่าเราก็จะได้กี่ดอลลาร์กันถอนเข้า TubeBuddy Wallet นะครับ ประมาณนี้ละกัน หลักๆก็จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ ในการรับนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นการดูคะแนนของเราจะเพิ่มอัตโนมัติเลยนะ เพิ่มอัตโนมัติเลยแหละเลื่อนลงมาเรื่อยๆ มีอีกไหม ไม่มีนะ รับอีกอยู่ที่ 369 คะแนน คะแนนเนี่ยถือว่าหาง่ายใช้ได้เลยแหละ เลื่อนลงมาเรื่อยๆอีกจะมีแบบนี้นะครับ คะแนนของเราจะมีคูณ 3 คูณ 4 คูณ 5 คูณ 6 คูณ 7 แล้วก็คูณ 8 นะครับสำหรับการหาคะแนนคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะทุกคนเพื่อนๆลองไปเล่นเพิ่มเติมดูได้ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับสำหรับการถอนเข้า TubeBuddy Wallet กันนะครับว่าจะมีแบบไหนขึ้นมาไหมทำการกดคลิกที่ได้รับเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับ สังเกตนะครับจะมีคำว่าถอนอยู่นะจะมีคำว่าถอนตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกถอนเข้าไปได้เลย หลังจากที่เพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่5บาท64 สตางค์หรือเหรียญอยู่ที่ 112,794 เหรียญนะครับสำหรับการถอนขั้นต่ำเข้า TubeBuddy Wallet ของเราจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 80 บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ 1,600,000 กว่าคะแนนนะครับในการถอนเข้า True Money Wallet ผมว่าไม่เยอะนะแต่การหาคะแนนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายน่าดูอยู่ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น160 บาทใช้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่3,200,000 คะแนนในการถอนเข้า True Money Wallet สำหรับตัวที่2ตัวที่3เป็นตัวสุดท้ายเลยสูงสุดอยู่ที่400 บาทใช้คะแนนทั้งหมดอยู่ที่8 ล้านเหรียญในการถอนเข้า True Money Wallet การถอนนะถอนได้เฉพาะ True Money Wallet เท่านั้นแต่ถ้าเป็น PayPal ถ้าใครจะถอนก็คือไม่สามารถทำการถอนได้สังเกตด้านล่างนะครับถอนเข้า True Money Wallet เร็วสุด24 ชั่วโมงการรักษาความปลอดภัยเงินสำคัญที่สุดนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-7 วันนะครับเงินก็จะเข้า True Money Wallet สำหรับใครที่จะถอนนะครับสังเกตนะครับขอบคุณสำหรับการอดทนนะครับ และเข้าใจของคุณนะครับอัตรา 20% จะถูกหักสำหรับ คำสั่งซื้อคล้ายๆเป็นค่าธรรมเนียมนั่นแหละทุกคนถ้าใครจะถอนอยู่ที่80 บาท160 บาท400 บาทก็จะถูกหักค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 20% ไม่ได้เต็มนะทุกคนเผื่อใครสงสัยเฮ้ยพี่ผมถอนออกมาแล้วทำไมไม่ได้เต็มนะครับก็จะมีอัตราค่าธรรมเนียม 20% ด้านล่างเขียนบอกไว้อยู่ใช้ระยะเวลา 1-7 วันเงินก็จะเข้า True Money Wallet คลิปหน้าจะมาอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูไปเรื่อยๆแล้วกันเฮ้ยมีการคออะไรเนี่ยเฮ้ยมีคูณ4ด้วย400 กว่าคะแนนไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่านะครับเราสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราจะเล่นต่อไหมนะทุกคนโดยการดูวิดีโอคูณเอาหรือเราจะไม่ดูนะครับเราก็จะได้แบบปกตินั่นเองเดี๋ยวเราเลื่อนลองดูไปเรื่อยๆแล้วกันเลื่อนมาเลื่อนมา ถ้าเราเลื่อนลงเรื่อยๆนะสังเกตนะครับเราจะได้10 เหรียญแล้วก็ด้านบนอีกจะได้เพิ่มอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูว่าด้านขวามือบนสุดเราจะได้รับเพิ่มอยู่ที่กี่เหรียญกัน ได้รับเพิ่มอยู่ที่317 เหรียญมาลองดูว่าเงินของเราจะเพิ่มเป็น6 บาทไหมทุกคนผมว่าค่อนข้างที่จะหาง่ายน่าดูแหละทุกคนถือว่าหาง่ายนะ แค่เปิดทิ้งไว้ไปเรื่อยๆเองทุกคน เลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เฮ้ยมีอูฐด้วยก็จะน่าจะเป็นคลิปตลกนั่นแหละ โอ้โหคนหนักเยอะจริง เอ้ยทำไมไม่ขึ้นไม่ขึ้น น่าจะหนักนะทุกคนน่าจะหนักนะ มาดูคลิปต่อไปนะก็จะเป็นการดูวิดีโอไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับโฆษณาเฮ้ยโฆษณาโผล่ขึ้นมาแล้วทุกคน นึกว่าจะไม่โผล่ขึ้นมาแล้วนะก็เพิ่งเจอเองทุกคนเพิ่งเจอนะสำหรับโฆษณาของเราผมก็ไม่ได้กดข้ามไปไหนนะไม่ได้กดตัดไปไหนเลยทุกคนถ้ามีวิดีโอก็บอกว่ามีวิดีโอไปเลยนะครับทำการกดคลิกข้ามกดกาออกทุกคน มีวิดีโอโผล่ขึ้นมาแล้วนะทยอยโผล่ขึ้นมาแล้วนะ มาลองดูครั้งนี้เราจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ 398 เหรียญ มาลองดูว่าเราได้รับเพิ่มอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ประมาณ 20 สตางค์กว่าๆประมาณนี้ละกันสอนเรื่องคร่าวๆประมาณนี้คลิปหน้าจะมาอัปเดตเพิ่มเติมสำหรับการหาคะแนนและกันสำหรับใครที่อยากเล่นเพิ่มเติมนะแอปหาเงินที่ผมเพิ่งอัปเดตไปเมื่อคืนทุกคนยังไม่เคยดูมาก่อนนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปละกันและลิงก์สำหรับ CashBird ด้วยนะทุกคนลองไปเล่นดูได้แปะลิงก์ไว้เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ